สู่โรงเรียนมัธยมพระสิงห์เขตบางบอนกรุงเทพมหานครนะครับ นี่เป็นการ ป้องกันตำแหน่งและชิงตำแหน่ง แชมป์รุ่นใหญ่ที่สุดของเมืองไทย นั่นก็คือ รุ่น เวนเตอร์เวทนะครับน้ำหนัก 147 ปอนด์ระหว่างเจ้าขาวชื่อเล่นของเธอชัยกระทิงแดงยิมกับ ผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกันนะครับเฟอร์นันโด คาสตาเนดา บาลาเดส
ครับ
เพื่อให้กระชับและฟังง่ายทีมผู้บรรยายทั้งหมดจะขอใช้คำหลังนะครับเพื่อให้กระชับและฟังง่ายขึ้น
ครับผมธีรชัยกระทิงแดงยิมครับชื่อจริงนี่นายเทวากีรัมครับอายุ 21 ปีครับเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์สถิติการชกนี่ชนะรวด23 ครั้งครับน็อก 17 นะครับครองแชมป์PABAนะครับในรุ่นเวลเตอร์เวทอยู่ครับครั้งนี้นี่ป้องกันตำแหน่งครับโอ้ผู้ท้าชิงคนสำคัญเลยนะครับเฟอร์นันโด คาสตาเนดาครับอายุ 25 ปีนะครับมีดีกรีเป็นอดีตแชมป์เยาวชน WBC ครับในรุ่น 140 ปอนด์สถิติการชกนี่ 28 ครั้งครับชนะ 21 น็อก 14 แล้วก็แพ้ 7 นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลการบรรยายครับจากสยามกีฬานะครับมวยสยามรายวันแล้วก็นิตยสารมวยโลกครับ
แฟนกีฬาแฟนมวยที่ชอบของใหญ่ ชอบของหนักโปรดจับตาดูคู่นี้ครับ
ครับอาชีพนี้มาเหมือนเดิมครับน็อกยกแรกนี่จิวเจิ้งบอกว่าเอาไป 3,000 บาท เฮียเตา 5,000 บาทจากเสือ 11 ตัวด้วยนะครับแล้วก็วีว่าพาเลทด้วยจากร้านพักเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณพันทิพย์ครับคุณสุพรรณพันทิพย์ชั้นสามรางวัลคุณชัยโรจน์กาญจนศิลาโรจน์ก็อีก 5,000 บาทเหมือนกันแล้วก็ยังมีจากคุณอมรินทร์พรประธาน
ครับ
สงปูเซิน
ครับผมแล้วก็กระทิงแดงอีก
ครับ
10,000 บาทครับ
ครับเป็นคู่มวยที่น่าสนใจนะครับ บาราเลส กรรมการพินิจปิยทรัพย์ครับใช้กรรมการใหญ่เลยครับนี่ถือว่าเป็นกรรมการหมายเลขหนึ่งของเมืองไทยครับ
ครับผม
โอ้โห ทีเดียวครับ
หงายท้องไปเลยครับ
ทีเดียวเปรี้ยงเลยครับเช็คบินทีเดียวรับโอตาค้างครับ
หงายท้องไปเลยครับ
จัด10เลยหรือเปล่าครับ โอ้เด็ดขาดมากครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ลุกไม่ขึ้นครับ
โอ้โห
บาลาเดส เหนือความคาดหมายเลยครับ
โอ้โหดูครับดีใจครับธีรชัย
จบเร็วเลยครับ
โอ้โห
เหนือความคาดหมายจริงๆครับ ชมภาพช้าก่อนครับชมภาพช้าก่อนครับดูครับ
แม่
หมัดขวาครับ ทรุดลงไปเลยครับ สุดท้ายก่อนแล้วขวาตามนะครับ
จุดศูนย์รวมประสาทครับดูอีกมุมนึงครับเปรี้ยงเข้าไปครับเส้นตรงเป็นไม้บรรทัดนะครับยิงขวาตรงเข้าไปครับเต็มกระโดงคางครับ
ทาง นาทีแรกนะครับ นาทีแรกเลยครับ
สมกับดีกรีรองแชมป์โลกอันดับ 6 เลยนะครับสำหรับทางกระธีรชัยครับ
โอ้โหครับ
แต่เด็ดขาด
ยังงงอยู่เลยครับบาลาเดสยังงงอยู่เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
เด็ดขาดแล้วก็ดุดันมากครับธีรชัยเจ้าขาว เอาครับไปพักชม
สร้างทั้งเขาทรายกาแล็กซี่เขาค้อกาแล็กซี่มีทั้งชนะสงครามแล้วก็ตามมาด้วยภูลสวัสดิ์นะครับกระทิงแดงยิมแล้วก็ขวัญไทยสิทธิ์หมอเสงพร้อมทั้งทางหลายๆคนนะครับทางโปรโมเตอร์ของเราที่ต้องยอมรับว่าในเรื่องการสร้างรถฝีมือนี่สุดยอดมากเลยแล้ววันนี้นะครับ เจ้าขาวของเรานะครับธีรชัยกระทิงแดงยิมใช้เวลา1นาที44วินาทีนะครับชนะน็อกนักมวยจากเม็กซิกันได้อย่างงดงามเลยนะครับ ในรุ่น147ปอนด์ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญ ท่านดร.กว้างรอบคอบ ในฐานะประธานบริการจัดการแข่งขัน แล้วก็ผู้อำนวยการ